สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมา ทดลองชงกาแฟ สำเร็จรูปนะครับด้วย moka pot นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลอง moka pot ตัวนี้ก่อนนะครับ atom นะครับ เดี๋ยวออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ชงวิธีใหม่นะครับแปลกๆนะครับอันนี้ เป็น atom นะครับ ก็จะใช้เตา โครแมน533เตาน้ำมันนะครับตัวนี้ ในการต้ม moka pot นะครับ เดี๋ยวปั๊มเตาก่อนนะครับผม นี่ครับปั๊มเรียบร้อยครับใกล้ๆประมาณ2บาร์ก็พอครับ โอเคแล้วก็จะมาชงกาแฟสดด้วยอันนี้นะครับ moka pot atom วัสดุดีครับ atom นี่ครับกาแฟ วันนี้เลือกกาแฟ ของ เนสกาแฟโกนะครับจริงๆจะเอาอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรเหมือนกันครับกาแฟสำเร็จรูป ชงกาแฟสำเร็จรูปดื่ม moka pot เปิดน้ำนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำไปในนี้ก่อนนะครับ ใส่น้ำไปแค่นี้พอครับ ถ้าตรงนี้เป็นวาล์วก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้พอครับ ก็เอานี่วางไปครับ แล้วก็ใช้ช้อน ตักประมาณ4ช้อนชาก็พอครับ4ช้อนชาพูนๆ อันนี้สำหรับ2ท่านนะครับ4ช้อนชาพูนๆ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเคเสร็จแล้วก็ ปิด ฝาเลยครับผม ให้แน่นพอประมาณนะครับ นี่ครับ ก็ อันนี้จะจุดเตานะครับ เตาโคแมน53ไปเช็คไม่จุดครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราให้เปลวไฟเป็นสีฟ้าทั้งหมด ก่อนนะครับ เริ่มแล้วครับ ประมาณนี้ครับได้แล้วครับ โอเควางเตานี้ไปเลยครับ ออกมาแล้วครับ นี่แหละครับ ขีมาใช้ได้นะครับกาแฟสำเร็จรูป เห็นไหมครับ ใช้ได้เลยทำมันเล่นไป ครับ นี่สำหรับสองท่านนะครับ อันนี้ใส่แก้วนี้ได้เต็มๆนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ เพิ่มครีมมาหน่อยครับ มีครีมมาอยู่แล้วหน่อยๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ชงกาแฟสำเร็จรูปด้วย moka pot นะครับ ของ atom นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชงกาแฟสำเร็จรูปด้วย moka pot Atom นะครับ ขอจบ Review เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ